เอาวะ อู้ยหน้าไหม Titan Drillman อู้ยงับหัวหนึ่งที ดูจัดจัดมาดิ มาดิเอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ซึ่งมีการปล่อยตอนพิเศษหรือ EP Special ที่ 3 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับตอนพิเศษนั้นก็จะเป็นการเฉลยปมหรือว่าไขปมต่างๆเกี่ยวกับตัวละครในเส้นเรื่องของคุณ dom studio ฮะอย่างเช่นตอนพิเศษใน EP ที่ 2 ก็จะเป็นการเฉลยปมเกี่ยวกับสตีฟหรือว่า Titan Drillman นั่นเองที่เขามีคนบังคับอยู่ด้านในทำให้เราเนี่ยรู้ความเป็นมาของ Titan Drillman มากขึ้นนั่นเองในวันนี้คุณ dom studio ได้ปล่อย Special EP ที่ 3 ออกมาแล้วเราจะไปดูกันหน่อยครับว่าเขาจะมีการเฉลยปมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครจะไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel ไว้ด้วยและถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลย Skibidi Toilet by DaFuqBoom เอาวะ Multiverse Timeline 01 Multiverse เหรอ หรือว่ามันจะเป็น อีกเส้นเรื่องหนึ่งของทางด้านของ Large Clockman จากโลกอนาคตหรือเปล่า Scientist Skibidi Toilet โหแต่ภาพสวยจัด ภาพสวยมากทุกคน สองพี่เบิ้ม Titan camera man กับ Titan speaker man แล้วก็ Titan tv man พวกนายควรซื้อเวลามากกว่านี้ ผมก็เต็มที่แล้วนะลูกพี่ เอาวะ Scientist Skibidi Toilet โอ้ย ตวิทโจแถมไปหนึ่งทีอู้ โดนอะไรอะ toxic เหรอ พวกกะโหลกปะนี่ไง คือตั้งแต่แสงสีเขียวคือแม่งพวก toxic แน่นอนไอ้พวกปืนสารพิษอะเอาวะ อู้ยหน้าไหมแต่มันยังมีกองทัพอยู่ดิ เอาแล้วไง เฮ้ย เคาน์เตอร์ titan ตอนนี้คือ3 titan คือแบบมีงานทุกตัว เอาอ่ะอุ้ยสตีฟมาว่ะ Titan Drillman อู้ยงับหัวหนึ่งที โอ้โหแต่ว่าเคาน์เตอร์ titan มันก็อู้ ดูจัดจัดมาดิมาดิโอ้โห โดนยิงเหรอ หรืออะไร เอาว่ะหักคอไปหนึ่ง คือหอนาฬิกาบิ๊กเบนยังอยู่นะอู่นี่ไง แล้วทางด้านของ Clockwoman พยายามที่จะชุบชีวิตทางด้านของ Large Clockman เอาว่ะต้องถึงมือของ Chief Clockman เฮ้ย จงตื่นขึ้นมาซะ เอาว่ะ โอ้ยไม่ไหวอ่ะ คือชุบชีวิตไม่ได้หรอ เหมือนเป็นการแบบพยายามที่ชุบชีวิตขึ้นมาโดยทางด้านของ Chief Clockman อะนะ ต้องร่วมมือกันอะ อย่างแวนด้าเพรสซิมอฟกับดรสเตรงร่วมมือกัน เฮ้ย หรือมันจะโยงไปถึงคำพูดที่ทางด้านของตัว Large Clockman เคยพูดว่าทุกคนต้องเสียสละเพื่อชุบชีวิตเขาขึ้นมา ใช่แน่นอน อันนี้จะเป็นอีกโลกคู่ขนานของคุณ Dom Studio นะ คือทุกคนตายหมดแล้วอะ เหลือ Chief Clockman มาดูว่าจะปลุกขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าโอ้ my god แล้วหอนาฬิกากำลังจะถูกทำลายทุกคน เอาแล้วไง อุ้ย โดนบุกโจมตีเหรอ ยังไงวะ เอาวะ ทำอะไรสักอย่างเฮ้ย จงตื่นขึ้นมา โอ้ my god เรียบร้อยนาฬิกาหยุดเดิน และเป็นการชุบชีวิตของ Large Clockman จากโลกอนาคตได้จริงๆนะ แต่ต้องแลกกับการที่สูญเสียสมาชิกของพวกนาฬิกาทุกคนไปอ่ะ เอาแล้ววะ การเสียสละนี้มันจะคุ้มค่าแค่ไหน โอ้ย แล้วทางด้านของสตรีฟโร titan ดิวแมนโดนฆ่าไปแล้วนะ โดยเคาน์เตอร์ titan พวกเราไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาเคยพูดไว้ว่าเคาน์เตอร์ titan จะฆ่า titan ทุกตัวนะ เอาแล้วไง ต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้ย สองกระบอกจ่อแบบนี้ เอา จบ What แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Multiverse Skibidi Toilet จากช่องคุณ Dom Studio กับตอนพิเศษ EP ที่ 3 นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นเรื่องในโลกคู่ขนานของโลกคู่ขนานอีกทีนึง เพราะว่ามันเป็นเส้นเรื่องของตัว Large Clockman ที่มาจากโลกอนาคตนั่นเองสำหรับใครที่ตามเนื้อเรื่องไม่ทันเดี๋ยวเราจะทำการ recap ให้ฟังกันอีกหนึ่งรอบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างล่ะครับซึ่งในคลิปนี้จะถูกเท้าความกลับไปที่ Skibidi Toilet ตอนพิเศษ EP ที่ 1 เมื่อ 4 เดือนก่อนครับโดยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ Large Clockman จากโลกอนาคตเข้ามาแทรกแซงในโลกปัจจุบันละฮะ คราวนี้เรากลับมาที่เนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่าฮะ เริ่มต้นมาเราจะได้เห็นทางด้านของ Large Clockman นอนตุยอยู่ที่ฐานทัพนาฬิกา จากนั้นเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของกลุ่ม titan กับศัตรูตัวฉกาจร่างยักษ์ฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Scientist Skibidi Toilet เจ้าด็อกเตอร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา หรือจะเป็น Toxic Skibidi Toilet ตัวร้ายที่สามารถพ่นสารพิษได้ฮะ แล้วก็ศัตรูตัวสุดท้ายอย่างเคาน์เตอร์ titan จอมวายร้ายจากเจบันม่วงหรือว่าอัลฟาฮะการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดฮะ ซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าเคาน์เตอร์ titan ในโลกคู่ขนานนี้มันโหดร้ายมากขนาดไหนครับ โดยมันจะมีฉากหนึ่งที่ทางด้านของ titan speaker man ใช้โซ่ในการโจมตีเคาน์เตอร์ titan จากนั้นก็เหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างติดมาอยู่ที่ปลายโซ่ครับ และหลังจากนั้นไม่นานแขนทั้งสองข้างของ titan speaker man ก็ถูกกระชากออกจากร่างที่ลอยอยู่บนฟ้า มีหนำซ้ำตัวของ titan speaker man ยังถูกยิงร่วงลงไปอีก บอกเลยว่าฉากนี้ไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โตแหละครับ และภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ในหอนาฬิกาฐานทัพของกลุ่ม clock man ครับ จะมีทางด้านของตัวคอกวูแมนพยายามที่จะปลุกชีพให้กับทางด้านของ Large Clockman จากโลกอนาคตเอาจริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในโลกของเขานั่นแหละฮะ แต่ด้วยพละกำลังของคอกวูแมนคนเดียวเนี่ยมันน้อยเกินไปครับ ไม่สามารถที่จะชุบชีวิตของ Large Clockman ได้ จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องผลึกพลังและชุบชีวิต Large Clockman ขึ้นมา ซึ่งความพยายามของทุกคนก็สำเร็จฮะ แต่ความสำเร็จนี้มันต้องแลกมาด้วยชีวิตของพวก clock man ทุกคนนั่นเองครับ และจากตรงนี้มันก็สามารถโยงไปที่ EP Special ครั้งแรกได้ครับ เพราะว่าทางด้านของตัว Large Clockman จากโลกอนาคต เคยพูดเอาไว้ว่าเพื่อนของเขาทุกคนต้องตายเพื่อแลกกับการที่เขามีชีวิตอยู่นั่นเอง และเมื่อ Large Clockman ออกมาดูสถานการณ์ภายนอกของฐานทัพนาฬิกา ก็จะได้เห็นหัวของสตีฟหรือ titan ดริลแมนร่างอัปเกรดถูกเด็ดออกจากร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ titan tv man กับ titan camera man อาการก็ไม่ค่อยจะสู้ดีจำเป็นที่ต้องวาร์ปหนีออกไปก่อน ส่วนทางด้านของ titan speaker man นั้นก็ไม่น่ารอดครับหลังจากที่ถูกยิงร่วงไปในตอนแรก ซึ่งนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ที่อิงจาก EP พิเศษได้อีกหนึ่งครั้งครับ เพราะทางด้านของตัว Large Clockman เคยพูดเอาไว้ว่าเคาน์เตอร์ titan เป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง และเขาสามารถฆ่ามหา titan จากกลุ่มพันธมิตรได้ทุกตัวเลยนั่นเอง คราวนี้เราก็ต้องมารอดูครับว่าการมาของ Large Clockman จากโลกอนาคต จะสามารถช่วยอะไรกลุ่มพันธมิตรในโลกปัจจุบันได้บ้างแหละครับ และนั่นก็คือบทสรุปในตอนพิเศษจากช่องคุณ dom studio ครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูใน EP ต่อไป ว่าทางด้านของตัว Large Clockman จากโลกอนาคต จะมีผลกับเส้นเรื่องของคุณ dom studio มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับผม คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย จะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ